สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาที่ Believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง รวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ดีมาทำค่าครูได้ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเดือนที่ เจ็ด ของปี หรือ เดือนที่สองของช่วงกลางปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆเองเนาะก็กลางปีแล้วนะ ทีนี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ กลางๆไม่มากไม่น้อย และมีดาวพุธนั้นย้ายราศีสองรอบด้วยนะครับ จะมีดาวมฤตยู ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธย้ายราศี นะครับ ในเดือนนี้เนาะ ทีนี้จุดกำเนิดของเราอยู่ที่ตนุ ลัคนานะครับ อยู่ที่จุดสีแดงตนุตรงนี้ ส่วนผู้ที่เกิดในราศีพิจิกดูได้จากท้ายสีส้มด้านล่างนี้นะครับ ผมทำให้แล้วเนาะ เรามาดูกันเลยคลิปนี้ ดาวประจำตัวนะครับ ยังไม่เคลื่อนที่ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็คืออังคารเป็นเกษตรในเรือนอรินะครับ ราศีเมษเนาะ ยังอยู่ต่อในเดือนนี้นะครับ ไม่ย้าย น่าจะย้ายเดือนหน้า เพราะอยู่เดือนครึ่ง ทีนี้ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในเรือนอริเป็นเกษตรก็มีดีมีเสียครับ และกลุ่มกับดาวราหูได้คู่ธาตุลมด้วยนะครับ ความหมายข้อดีของดาวธาตุลมตัวเนี้ยมีดีอย่างเดียวครับ คือ ขยัน แค่นั้น นะครับ ขยันแค่นั้น แต่ต้องระวังขยันผิดทิศผิดทางหรือเปล่า ขยันผิดที่ไม่ไม่ทำให้เกิดผลอะไร เขาเรียกว่าเหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรี เพราะมันเป็นคู่ธาตุลม คู่ลุ่มหลง อังคารคือสุขปากหวานอังคารรับเอา แปลว่าของที่ดีฉันเอาหมดนี่ คนพิจิกกับคนเมษจะเหมือนกัน กับคนวันอังคารสามคนสามประเภทนี้ครับ จะเป็นคนที่ คนชอบอะไรที่มันสวย เอ้ย ชอบอะไรที่มันถูกใจนะครับ ชอบอะไรที่มันคือใครมาพูดแล้วเย็นยอชอบมาก อ่า จะเป็นคนชอบที่แบบว่าเขาเขายกยอปอปั้นเราชอบหมด คือสุขปากหวานคำรับเอาไง คือหมายถึงว่า ใครให้สิ่งที่ดีฉันชอบ ฉันทำหมด ฉันเอาหมด แล้วฉันก็ทำให้ด้วย ก็คือเป็นคนที่เวลา เขาเยออ่าเขายอหน่อยนะครับ เย็นยอเนี่ย ยกยอเนี่ย เราก็ทำให้เขาฟรีๆเลยครับ ทำให้ง่ายๆฟรีๆ สุดท้ายไม่ได้รับผลประโยชน์ ก็กลายเป็นว่าทำอะไรที่ ผิดทิศผิดทาง เข้าใจไหมครับ นี่คือดาวประจำตัวต้องระวัง แล้วยิ่งไปตกอริด้วย ก็หมายถึงว่าตัวเองเนี่ย ทำให้เกิดเรื่องนั่นเอง แต่ข้อดีคือ ตนุวิ่งเข้ามาหาอริเป็นเกษตร แปลว่าเราจะวิ่งเข้าหาปัญหา คือพูดง่ายว่ากล้าเผชิญกับปัญหา สุดท้ายเกษตร ความมั่นคงเกิดขึ้น อ่า แมนแมนนะครับ คืออย่างนี้ อ่า ฝนเริ่มตกละ ถ้ามีเสียงฝนแทรกต้องขออภัยณที่นี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่มีเวลาอัดแล้วนะครับเพราะว่ามีธุระทำอย่างอื่นด้วยก็เลยอ่ะจำเป็นต้องต้องอัดก็คือเราห้ามไม่ได้เนาะธรรมชาตินะครับยังไงต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับแต่พยายามจะพูดเสียงให้ดังขึ้นนะครับทีนี้ ถึงไหนแล้ว เออดาวประจำตัวใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรนะครับให้วางแผนล่วงหน้าก่อนเสมอมีสติก่อนทำเนี่ยคือวิธีการแก้ที่ดีที่สุดของดาวอังคารก็คือดาวพุธนะครับอ่าแต่ดาวพุธเนี่ยเขาตอนแรกเขาเดินเสิร์ชเขาเดินไม่ดี เขาเป็นพุธบาปประเคราะห์นะครับแต่พอด้านล่างเนี่ย เขาเดินดีละรอบสองเขาเดินปกติถือว่าเป็นพุธสุภเคราะห์เนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตอนแรกมีสตินะครับแต่ไม่รอบคอบ ก็คือการทำอะไรที่ไม่มีสติและไม่รอบคอบก็จะนำปัญหามาสู่ตัวเราเองเห็นไหมครับนี่คือการทำอะไรที่ผิดทิศผิดทางเพราะดาวราหูคือความลุ่มหลงครับลุ่มหลงกับ ตัวเอง กลุ่มดาวประจำตัวลุ่มหลงตัวเองคิดว่าตัวเองแน่ตัวเองดีตัวเองเด่นตัวเองเก่งอย่างเงี้ยครับจะคิดว่าอย่างนี้ไอ้ไม่ได้ว่าใครนะแต่หมายความว่าดวงดาวมันบอกนะครับเป็นดาวคู่สมพลเหมือนกับ คล้ายๆคู่นักเลงนิดๆนะครับเออแต่ไม่ใช่นักเลงใหญ่ถ้านักเลงใหญ่จะเป็นเสาราหูนะครับแต่เนี้ยเป็น ว่าเขาคู่นักเลงแบบเล็กๆทีนี้พอมันอยู่ในเรือนอริก็นำปัญหามาสู่เข้าใจหรือยังทำแล้วเกิดปัญหากับตัวเห็นไหมครับเหมือนกับขว้างงูแล้วไม่พ้นคอครับประมาณนั้นแหละ สร้างแล้วภัยมันย้อนเข้ามาหาตัวได้ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับนั้นวิธีการแก้ก็คือมีสติแล้วลงมือทำด้วยการวางแผนล่วงหน้าจะถือว่าแก้แล้วนะครับดีทีนี้ ทำอะไรก็จะโอ้ดีมากนะครับทำอะไรจะสำเร็จเพราะดาวอังคารเป็นเกษตรไงมันถึงวาสนาอยู่แล้วยังไงวาสนาก็มีจากการกระทำจากความสามารถจาก ความขยันอะไรประมาณนี้ความขยันไม่มีอยู่แล้วไงอืมนั่นแหละทีนี้ จบเนาะดาวประจำตัวเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวมฤตยูนะครับดวงแรกย้ายสักทีเนาะเจ็ดเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วย้ายอยู่เจ็ดปีด้วยอยู่ในเรือนปัตตนินะครับปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเล็งลัคนาหรือราศีเกิดเจ็ดปีไม่ธรรมดาครับ คือพูดง่ายๆว่า พยากรณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายปีมากดาวมฤตยูอยู่ที่เดิมไม่เยอะไม่ย้ายไปไหนเลยไม่เลื่อนไปไหนเลยนะครับอยู่เหมือนเดิมเนาะค้างฟ้าเลยอะ ประมาณนี้ ผมได้พยากรณ์ไปแล้วนะครับดาวมฤตยูย้ายเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับเพราะว่ามันสำคัญกับดวงชะตาจริงๆ เพราะมันแช่เจ็ดปีนะครับไม่ธรรมดาเนาะและดาวมฤตยูคือดาวอาเพศพอเข้าเรือนปัตตานีก็อาเพศเกี่ยวกับเรื่องคู่ครับ คู่ทุกอย่างนะคู่ครอง หุ้นส่วนคือคือหุ้นคู่หุ้นส่วนแล้วก็หมายถึงคู่สัญญาด้วย ขออภัยเสียงฝนดังมากจนไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรแล้วเนี่ยนะครับ ทีนี้ มันจะเกิดการพลิกผันง่ายจากคู่ ผมเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีพิจิกแต่ไม่ได้เกิดราศีลัคนาพิจิกนะครับแต่ว่ามีดาวมฤตยูอยู่ที่นี่ คือประเภทว่าเจ็ดปีหน้าเจ็ดปีหลัง ภายในเจ็ดปีอ่ะที่ผมเกิดเนี่ย เจเนเรชันเดียวกันนะครับจะมีดาวมฤตยูที่นี่เล็งมฤตยูเดิม อ่าขอโทษเล็งมฤตยูจรนะครับ จรเล็งกับเดิมจรกันเนี่ยโอ้ ก็เหมือนกับคนราศีเมษกับราศีตุลนะครับที่เจอมาก่อนปรึกษาส่วนตัวเยอะแยะมากมายร้อยละเก้าสิบเลยครับเยอะมากก็มีดาวตรงเนี้ยแล้วก็เกิดเรื่องราวเกิดขึ้น บางคนมันก็ดีครับบางคนมันก็ไม่ได้ร้ายมากบางคนมันก็ร้ายมากมันแล้วแต่อย่าลืมว่ามีดาวอะไรอยู่ที่นี่กับเล็งที่นี่ด้วยนะครับมันมีความสำคัญเพราะ ถ้ายิ่งมีดาวเยอะในราศีพิจิกยิ่งแล้วครับเพราะว่า ดาวมฤตยูมาเนี่ยมันเล็งเล็งจากปัตตนิด้วยหมายถึงคนอื่นไม่ใช่ตัวเราดังนั้นเนี่ยปัญหาจะมาจากคนอื่นแล้วกระทบกับตัวเราทำให้เกิดเรื่องอ่าก็ระมัดระวังให้ดีนะครับ พยายาม เลือกคนดีๆในชีวิตจำไว้นะครับคนอื่นเนี่ยเลือกดีๆ ที่ไม่ใช่พี่น้องอ่าญาติ ญาติพี่น้องเราเนี่ยนะครับให้เลือกดีๆไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง เลือกมายังไงก็ได้แบบนั้นจำไว้นะครับเลือกอย่างใดได้อย่างนั้นเลือกง่ายๆก็ไปง่ายๆนะครับเพราะมฤตยูตัวนี้เป็นการกินคู่เจ็ดปี การกินคู่แปลว่าจากเป็นจากตาย คือดูสวยดูหล่อมาก คนเข้ามาไม่ไม่ถ้วนเลยครับแต่ไม่สามารถลงเอยกับใครได้ข้อดีคือสำหรับพวกที่ประเภทลันล้าครับ one night stand ใดๆนะครับก็คือแบบรักแบบรักแบบวัยรุ่นนะครับคือยังไม่จริงจังเนี่ยอันนี้จะดีเพราะเนื่องจากว่ามาไม่ขาดสายเลย แต่ข้อเสียคือถ้าใครที่อยากจะให้เป็นครอบครัวอยากเป็นพ่อของลูกอยากเป็นแม่ของลูกหาพ่อของลูกแม่ของลูกเนี่ยไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเข้ามากี่คนก็ไปหมดอืมมันเป็นแบบนี้เจ็ดปีนะครับเขาเรียกว่าอาภัพเจ็ดปีดังนั้นเนี่ยคือไม่จากเป็นก็จากตายดังนั้นเนี่ย แต่แต่คิดว่าไม่จากตายหรอกเพราะว่าเนื่องจากว่าใครที่ไม่มีดาวมฤตยูในที่ราศีพฤษภอยู่แล้วเนี่ยจะไม่มี คือไม่น่าได้เกณฑ์จากตายนะครับ แต่ว่ามันมีอีกประเภทหนึ่งอยู่นะแต่อธิบายยากคือพูดง่ายๆว่าเป็นกลุ่มดาวคู่นะครับก็อาจจะมีพลิกผันเรื่องของการจากตายได้ด้วยนะครับแต่ว่าน้อยคนมากที่จะเจอส่วนมากจะเจอจากเป็นหมายความว่า คือบางคนบอกว่าเปลี่ยนโอ้ เปลี่ยนเป็นบ้านเล่นเลยครับคู่เนี่ยคือไม่สมหวังกับใครสักคนแล้วเขาก็รู้สึกหงุดหงิดกับ เมื่อไหร่ฉันจะเจอคู่สักทีแต่ไม่ได้อดคู่นะแต่แค่ว่า มันมันเข้ามาเรื่อยๆจนเราไม่สามารถแบบ เออเก็บใครไว้ได้เลยอะครับมันเป็นแนวนั้นอืม ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะใครอยากฟังก็ย้อนกลับไปฟังได้นะครับทีนี้ ดาวดวงที่สองคือดาวพุธนะครับดาวพุธย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่สิบสองกรกฎาคมหกห้าเซิร์ช ดาวพุธในเรือนธาตุน้ำเนี่ยแหลไปเรื่อยนะครับไม่ได้ด่านะแต่หมายความว่าดาวพุธเนี่ยมันเป็นดาวเอาตัวรอด มันรอดได้จากคำพูดนี้แหละครับก็คือแหลคือพูดง่ายว่าแต่มันอยู่สุภะแปลว่าพูดโกหกก็ได้นะ คือมันอยู่ในเรือนธาตุน้ำไงดังนั้นเนี่ยพอมันเหมือนปลาไหลใส่สเก็ตปลาไหลลื่นน้ำมันนะนะครับอืมดังนั้นเนี่ยก็คือมันกลายเป็นว่า พูดให้ตัวเองสำเร็จ อืมแต่ก็ระวังอย่าโกหกใครเพราะโกหกแล้วมันจะเดือดร้อนภายหลังได้เพราะมันเล็งกระเสานะครับแต่พูดกระเสาเนี่ยคือคู่โครงการระยะยาวนะครับก็มีข้อดีอยู่แต่ว่าดาวเสาร์ก็หมายถึงโทษทุกข์ด้วยนะระวังนะครับทำอะไรเนี่ยต้องระวังแล้วยิ่งดาวศุกร์เป็นวินาศด้วยดาวศุกร์มาอยู่ในมรณะอืมนะครับ ปัญหาจะจะยืดยาวได้ยืดเยื้อได้นะครับจากการกระทำต้องระวังเพราะตัวเองไปก่อปัญหาไงใช่ไหมครับทีนี้ ดาวพุธมาจากสองเจริญคือลาภคือจักรวาลนี้สอนให้คุณรู้ว่า มรณะคือการเสียลาภะคือการได้การได้กับการเสียเป็นดาวดวงเดียวกันแต่ว่ามันไปค่อนข้างในทางมรณะแทนมากกว่ามันแปลว่าการผิดพลาด การเสียหายจาก คือมีโชคลาภแต่ก็มีความเสียหายหรือพูดง่ายว่าเป็นทุกขลาภคือพูดง่ายว่าสมมติได้มรดก ก็ เนี่ยได้ลาภเป็นมรดกนะครับข้อดีนะแต่ข้อเสียคือมีลาภมีผลมักเสียหายอย่างเช่น ซื้อหวยเรือเบอร์ ถูกแต่มีคนมาขอจนหรือเอาไปโปะหนี้กลายเป็นว่าเงินไม่เหลือกี่บาทนะครับหรือไม่ได้ใช้เงินนั้นเลยก็ได้เงินตกหล่นสูญหายนี่ครับอะไรใดๆเนาะบางคนก็เฉี่ยวอ่ะต้องเอาไปซ่อมเอาไปปะกลายเป็นว่าเงินนั้นไม่ได้ใช้ครับอะไรประมาณนี้มันจะมีการเสียลาภได้ต้องระมัดระวังเนาะแต่มันแค่หนึ่งเดือนเนาะอย่ากระไรกับมันมาก ทีนี้ ดาวศุกร์ มาจากเรือนปัตตนิลงเรือนมรณะก็แปลว่า เนี่ยมฤตยูเข้ามาแล้วนะอาอาเพศเข้าสู่เรือนปัตตนิเจอเจอดอกแรกเลยนะครับสำหรับคนพิจิกเนี่ย ดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนมรณะมันเสียอยู่แล้วครับอืม พอมาจากเรือนปัตตนิด้วยปัตตนิลงมรณะก็มีเรื่องเสียหายเกี่ยวกับเรื่องคู่หรือหุ้นส่วนอ่าแล้วมาจากเรือนวินาศด้วยแปลว่าจบเลยครับ คือพูดง่ายๆว่า แต่งงาน เกิดความเสียหายหม้อข้าวไม่ทันดำก็เลิก จำไว้ว่าอย่าแต่งในเดือนนี้เด็ดขาดแต่ใครแต่งไปแล้วอ่าก็กรรมลิขิตแล้วครับก็แก้กันไปเปาะๆเอานะครับมัน อย่างนี้เนาะมันเป็นอย่างนี้นะครับก็ ก็บอกแล้วว่ามฤตยูเนี่ยมันอยู่มาเจ็ดปีดังนั้นเนี่ย ก็จะมีการสูญเสียค่อนข้าง เยอะโดยเฉพาะเดือนนี้สูญเสียเลิกกันแน่นอนนะครับ แต่ว่าใครที่แต่งไปแล้วก็ พยายามประคับประคองกันแล้วกันในเมื่อรู้แล้วแก้ได้แต่การแก้ตัวเนี้ยจะรอดไม่รอดอยู่ที่ตัวคุณนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจด้วย ทีนี้มฤตยูเนี่ย มันก็จะพลิกเอาง่ายๆ แล้วก็มี ลาภะด้วยนะครับแปลว่าถ้าเป็นเรื่องเสียๆเนี่ยจะค่อนข้างดี จะได้ลาภจากของเสียใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเหมือนตัวผมเนี่ยจะได้ดีก็แปลว่าจะมีโชคมีลาภนะครับแต่มันก็หนึ่งเดือนเท่านั้นเองนะก็หมายถึงว่า ใครที่รับซ่อมของเก่าอย่างเงี้ยครับใครขายของเก่าขายของมือสองอย่างเงี้ยครับก็มักจะได้ลาภตรงจุดนี้อ่ะก็มีข้อดีอยู่แต่แค่ว่าใครจะทำอาชีพนี้หรือไม่เท่านั้นเองเนาะทีนี้โอ้ฝนตกแรงมากเลยครับต้องพูดแข่งกับฝนเนี่ยเจ็บคอมากทีนี้ ดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เข้าสู่กรกฎวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม หกห้า ดาวอาทิตย์เนี่ย ได้ตำแหน่งมหาจักร อาทิตย์มาจากเรือนกรรมะการงาน กับปัจจุบันกรรมเข้าสู่เรือนสุภะแปลว่า ทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นไปจนถึงอนาคตเลย หมายถึงว่า แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นมหาจักรคือหมุน หมุนเอาคนสนับสนุน สุภะผู้ใหญ่นะครับจับตาเพ่งเล็งแล้วคือพูดได้ว่าจับตาเพ่งเล็งเรื่องการงานแต่ก็ดึงดูดทำให้เกิดโชคลาภได้ด้วยนะครับเพราะสุภะแปลว่าความสำเร็จและผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่มะเร็งกระเสาร้อนอกร้อนใจแปลว่าอะไรโดนจับตาไงครับโดนเพ่งเล็งไงครับแต่ว่าถ้าทำดีมีผลหมายความว่าถ้าผลงานดีเขาจะสนับสนุนทำให้เกิด เอ่อ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะสุภะแปลว่าตำแหน่งนะครับ เล็งมาที่สาชาแปลว่าผู้ใหญ่ในสังคมจะให้โอกาสนะครับแต่ก็จับตาอย่างที่ว่าแหละก็พูดคือพูดง่ายว่าเป็นการพิสูจน์ตัวตนถ้าทำได้ก็ดีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ถ้าทำไม่ดีเขาก็ให้โทษก็คือความร้อนอกร้อนใจเนาะ แล้วสังคมเนี่ยเข้มแข็งมากด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ก็คือเขาช่วยเราได้อืมแต่ก็มาพร้อมความกดดันความ ร้อนรนร้อนแรงนะครับทำให้เราต้องเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะครับแต่เรื่องปกติเพราะว่าการที่จะได้ดีแล้วไม่ต้องเหนื่อยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก ถูกไหมการที่จะรอคนอื่นเขามาเปย์เนี่ยคุณดูสิ ใน ร้อยคนมีกี่คน คนเดียวหรือเปล่า อ่าคนที่จะได้อุปถัมภ์แบบนั้นน่ะมันยากมากครับ หนึ่งพัน ให้ประมาณไม่เกินห้าคนไปผมให้อย่างนี้เลยนะครับยากมากคนที่จะอุปถัมภ์ ขนาดรอบตัวผมไม่มีใครมีเลยสักคนอืมดังนั้นเนี่ยมันก็ยากอยู่นะเราอย่าไปคิดสบายแบบนั้นเพราะว่ามันไม่มีหรอกมันยากเพราะถ้าเราถ้าเรามีก็คงได้มาตานไปตั้งนานแล้วแหละอะไรแบบนี้ครับทีนี้ เอ่อทุกอย่างต้องอยู่ที่การกระทำของเราความเหนื่อยยากความคิดการลงมือทำเนี่ยคือความจริงนะครับอย่าไปฝันมโนลมๆแล้งๆแบบนั้นคือถ้ามันได้มันก็ดีไปแต่ว่าใครจะรู้ล่ะว่าเราจะได้แบบนั้นใช่ไหมครับถ้าเราไม่ได้ดูดวงส่วนตัวใช่ไหม ทีนี้ ตัวสุดท้ายนะครับคือดาวพุธย้ายราศีรอบสองอยู่ในราศีสิงห์วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกห้า ดาว พุธเนี่ย มาจากเรือนลาภกับเรือนมรณะเหมือนเดิมเนาะมาลงกรรมะการงาน มรณะกรรมะแปลว่ามีเรื่องเสียหายเรื่องการงาน กับมีลาภกับเรื่องการงานแปลว่าอะไร ข้อดีคือการเปลี่ยนแปลงการงานแล้วเกิดโชคลาภนี่คือการแก้ไขนะครับถ้าคุณไม่อยากเสียหายเรื่องการงานก็รู้จักปรับเปลี่ยน คือเขาเรียกว่าพลิกแพลงครับพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงแล้วจากงานจะไปได้ดี ก็จะเกิดโชคลาภก็คือไปต่อได้แต่ถ้าคุณไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลิกแพลงทำยังไงก็ทำอย่างนั้น มันจะเกิดโทษเกิดปัญหาแล้วเกิด เขาเรียกว่าเกิดปัญหาเนาะอืมนั่นแหละก็จะทำให้เรื่องเดือดร้อนได้นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะเพ่งเล็งจับตาแล้วเกิดความร้อนอกร้อนใจเสียหายอีกต่างหากเห็นไหมครับเออมันเลยแบบเป็นเป็นวัฏจักรแบบเนี้ย ดังนั้นเนี่ย วิธีการแก้ก็คือมีสติวางแผนล่วงหน้าทุกอย่างก็จบครับสองตัวนี้เท่านั้นง่ายๆเป็นดาวพุธเนาะแต่ถามว่ามันมีข้อดีไหมมี ดาวเสาร์เป็นเกษตรในเรือนสาชะก็สังคมเข้มแข็งแปลว่าเขาเขามีดีให้เราคือคอย support เราได้ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเป็นเกษตรในเรือนปุตตะแปลว่าถ้ามีความรู้แล้วเริ่มต้นจะปัง ดาวอังคารเป็นเกษตรในเรือนอริ เผชิญปัญหาแก้ไข จะสามารถแก้ได้นะครับเพราะเนื่องจากว่า ดาว ที่ดี support อยู่มหาจักรมันสู้ลุยนะครับ แต่ก็เบียนกันด้วยก็ระวังคือพูดพูดง่ายว่าถ้าเราทำตัวไม่ดีอ่ะหรือทำตัวแรงนะครับ ดาวอาทิตย์จะส่งเกมไปถึงดาวอังคารในเรือนอริแปลว่าผู้ใหญ่จะให้โทษ อืมมีปัญหากับผู้ใหญ่อย่างเงี้ยครับ อะไรประมาณนี้หรืออุปสรรคขวางกั้น ความเจริญมาอยู่ที่ตัวเราเองเลยเพราะเป็นดาวอังคารเนี่ยครับดาวประจำตัว นะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราทำตัวเองเนี่ยจะทำให้ผู้ใหญ่สนับสนุนหรือไม่สนับสนุนอยู่ที่ตัวเรา หรือที่ตัวเราทำเขาเรียกว่าทำ ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวเนี่ยความหมายนี้เลยครับ อยากได้ดีก็ต้องทำดี อ่าไม่ใช่ว่าอยากได้ดีแล้วทำไม่ดีแล้วจะได้ดีนะครับอ่ามันมันเป็นกฎแห่งวัฏจักรของจักรวาลนะครับทำดีต้องได้เท่ากับดีทำชั่วเท่ากับชั่วถ้าทำดีแล้วจะหวังอ่าถ้าเผื่อทำชั่วแล้วจะหวังดีอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ แต่แรกๆอาจจะดีก็จริงเพราะเนื่องจากว่าคนทุกคนทำทั้งบุญและบาป เขาก็เสวยบุญก่อนจำไว้นะครับเป็นเรื่องที่แปลกมาก มนุษย์เราอ่ะ หรือเทวดาก็ตาม ใครก็ตามที่ทำทั้งบุญและบาปไว้เนี่ย คือคนทุกคนนี่แหละทำทั้งบุญทั้งบาปจะเสวยบุญก่อนเสมอแล้วบาปมันจะมาทีหลัง เพราะมันจะยิ่งทุกข์คือการที่เสวยผลบุญแปลว่าเราจะติดภาพลักษณ์สิ่งที่ดีงาม ถูกไหมพอเราติดภาพลักษณ์ว่าเราสบายเราหรูกินหรูอยู่สบาย พอวันตกต่ำเมื่อไหร่มันคือความทุกข์ที่มหาศาลเลยครับมันยิ่งทุกข์หนักมันไม่เหมือนกับคนที่แบบ ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วแล้วเขาทุกข์ก็เขาก็แค่ว่าอีกแล้วเหรอ ต้องทนอีกแล้วเหรอต้องเหนื่อยอีกแล้วเหรอก็แค่นั้นเองครับแต่เขาก็ทนได้ แต่ไอ้คนที่ประเภทแบบ อยู่ที่สูงอะครับพอยิ่งตกก็ยิ่งโอ้โหยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งตกยิ่งแรงยิ่งเจ็บ ยิ่งรับไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ยแหละความทุกข์จะยิ่งมีเท่าทวีคูณเลยเห็นหรือยังเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่คือสัจธรรมของชีวิตของมนุษย์เราเราอย่ามองข้ามตรงจุดพวกนี้พวกเนี้ยเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราคิดลึกซึ้งถึงสรรพสิ่งถึงจิตวิญญาณถึงชีวิตของเราเราจะรู้เลยครับว่า ทุกอย่างมันต้องเดินด้วยความที่ต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวเหมือนพระพุทธองค์ถึงบอกไงว่าระลึกถึง ความ เขาเรียกว่ามีเจริญสติอะครับเจริญสติทุกวินาทีระลึกถึงความตายทุกวินาทีแต่ผมว่ามันก็เกินไปถ้าเผื่อจะระลึกถึงความตายทุกวินาทีกลายเป็นว่าชีวิตไม่มีความสุขแต่ว่า เรา อืมเสียงฟ้าร้องคือถ้าเราจะ คือเอาง่ายๆดีที่สุดก็คือการระลึก ถึงการเจริญสติถึงสิ่งที่อยู่ปัจจุบันโฟกัสปัจจุบันอย่างเดียวเลยอย่าโฟกัสกับเรื่องที่มันไร้สาระหรือรกสมองเพราะการที่ โฟกัสหลายเรื่องหลายด้านเนี่ยแม้กระทั่งโชคลาภวางอยู่ตรงหน้ายังมองไม่เห็นเลยครับเขาเรียกว่าพวกประเภทขี้ระแวงนะครับระแวงมาก ไม่ดีแต่เราควรระแวงบ้างเพราะเนื่องจากว่าเป็นการโปรเทคตัวเองนะครับยังไงก็เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับในเดือนนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำถูกทางไปถูกทางหรือเปล่ายังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ